ภายหลังสปริงนิวส์ได้นำเสนอข่าวกรณีเจ้าหน้าที่ทหารชุดประสานงานประจำพื้นที่กองพันทหารม้าที่ 14 จังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางเข้าตรวจสอบทุจริตโครงการก่อสร้างหอน้ำประปาหมู่บ้านหรือโครงการก่อสร้างระบบประปาผิวดินขนาดใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 2 โครงการที่มีการใช้งบประมาณทั้งสิ้น 7,272,500 บาทในการก่อสร้างแต่หลังก่อสร้างแล้วเสร็จกลับไม่สามารถใช้งานได้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนื่องจากไม่มีน้ำประปาใช้นั้นล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมประสานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งนายอำเภอโยธาธิการจังหวัดกรรมการตรวจรับงานและผู้รับเหมาคือห้างหุ้นส่วนจำกัดยุทธชัยการโยธาเพื่อประชุมแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของประชาชนอย่างยั่งยืนโดยได้มีการสั่งการให้ผู้รับเหมาเปิดประตูระบายน้ำเพื่อส่งน้ำจากหอประปาออกให้ประชาชนได้ใช้อย่างทั่วถึงทั้งนี้การก่อสร้างหอน้ำประปาบ้านเกิ้งหมู่ 5 ตำบลนาตาลใช้วงเงินตามสัญญารวมทั้งสิ้น 3,639,500 บาทโดยมีการจ่ายเงินไปครบถ้วนแต่หอน้ำประปากลับไม่ได้มาตรฐานประชาชนไม่สามารถใช้น้ำได้ซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างรอคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สรุปสำนวนส่งขึ้นศาลและรอศาลตัดสินส่วนโครงการก่อสร้างประปาผิวดินบ้านโนนอำนวยหมู่ 8 และหมู่ 9 ตำบลนาตาลใช้วงเงินก่อสร้างตามสัญญา 3,633,000 บาทพบว่าการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบประมาณ 80% คณะกรรมการจึงยังไม่เซ็นรับมอบงานและค้างจ่ายเงินก่อสร้างกว่า 200,000 บาทซึ่งหมดสัญญาว่าจ้างได้เกือบ 4 เดือนแล้วทำให้ชาวบ้านกว่า 700 ครัวเรือนเดือดร้อนเพราะไม่มีน้ำประปาอุปโภคและบริโภคอย่างไรก็ตามแม้ขณะนี้ทางผู้รับเหมามีการเปิดหอน้ำประปาทั้ง2โครงการและปล่อยน้ำให้ประชาชนได้ใช้แล้วก็ตามแต่หากไม่มีการแก้ไขระบบการก่อสร้างที่ผิดแบบให้เป็นรูปธรรมความเดือดร้อนจะตกอยู่ที่ประชาชน